และแล้วขณะนี้เวลา ประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาอีกยี่สิบนาที ตอนนี้ ทุกท่านต่างหลับไหล ขดเป็นหนอนด้วง เป็นหนอนกุหลาบสีม่วงซะด้วยสิ ขดกันไปขดกันมา ในห้องริมหน้าผา หลับพริ้ม มีแต่นันตยากับทีวีอยู่ โอ้ จะนอนได้ไหมเนี่ย จะนอนได้ไหมคิดว่า อืม
นอนได้
โอเค นอนแล้ว โอเคเนาะ บ๊ายบาย
โอเค
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรดังๆนะ
เสียง
เสียงไห้
หมี
เสียงหมี
เสียงหมี
เสียงหมีฝันร้ายมั้งอืม
อืม หรือฮาดุ้งตื่นได้ยินเสียงหมี
เหรอ มาจากทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวปัง
อืม
อืม แค่นี้นะ